กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะในอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคน พบกับตุชิตอีกแล้วเนาะทีมงานค่ายดีค่ายดีเนาะมื้อนี้อ่า มาผู้เดียวเนาะทุกคนเนาะ มาผู้เดียวมื้อนี้มาผู้เดียว อ่าสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะอ่ามื้อนี้อ่า ตุชิตอ่า จะมาอ่าเว้าเรื่องเกี่ยวกับ กระแสดราม่าหรือว่า เรื่องกำลังที่ เกิดการโต้เถียงเนาะ ระหว่างช่อง YouTube อะนะที่ว่า ได้ยินข่าวมาคร่าวๆ ที่แรกกะตุชิตกับบ่ บ่อยากออกมาเว้าปานใดดอกเพราะว่า อ่า ช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่ได้อ่าพาดพิงถึงอ่า ช่อง YouTube ช่องน้อยๆเนาะ ที่กำลังอ่า สร้างเนาะ ประมาณอ่า สี่ห้าสิบช่องนี่แหละ และมีช่องหนึ่งเนาะ ที่เป็นช่องช่องใหญ่ที่ว่าช่องใหญ่เนาะในอ่าระดับ อ่าประเทศลาวก็ถือว่าก็เกือบเกือบใหญ่เนาะเพราะว่า ผู้ติดตามเพิ่นก็หลายเติบเนาะ เพราะว่าสิออกมาเว้าในแนวนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นอ่า ได้เว้าพาดพิงถึงอ่าช่อง YouTube ช่องน้อยๆเนาะ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วนะ ที่ช่องน้อยๆรวมทั้งช่องข่อยนำนี่แหละเนาะรวมทั้งช่องค่ายเดค่ายเดนำนี่ เป็นช่องช่องน้อยๆเนาะเพราะว่าผู้ติดตามก็ประมาณอ่า หนึ่งพันกว่าคนเนาะ รายได้ก็ยังบ่มีดอกยังบ่ได้บ่มีรายได้เนาะ และช่องใหญ่ช่องนี้ได้พาดพิงถึงช่องน้อยๆว่า มัก จะไปเกาะกระแสช่องใหญ่ๆหรือว่าช่องของเพิ่นนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังนำกันว่าเพิ่นที่เพิ่นเว้านี่ถูกหรือผิดเนาะเราก็มีอยู่มีคลิปเพิ่นเว้าอยู่เนาะเดี๋ยวให้ทุกคนมาฟังนำกันเนาะเอา แป๊บหนึ่งเด้อทุกคน
หม่องไหนมันมันมันงามก็เลือกเบิ่งว่าหม่องไหนมันมันมันงามหรือว่าหม่องไหนมันขี้ร้ายเฮาก็ เบิ่งว่าหม่องไหนมันมันมันงามหรือว่า
อ่ะเนาะทุกคน เห็นแล้วเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งคลิปเด้อ
หม่องไหนมันขี้ร้ายเฮาก็เบิ่งบ่มันแหลมมันสวยเฮาก็บ่เอาเนาะพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งหม่องใหม่พี่น้องเพราะว่า ให้ไล่จำนวนมาแถวนี้แหละพี่น้องบ่ไกลกันกับเพื่อนอาทิตย์ทงหรือว่าหมู่บ้านสายบุญเฮา ประมาณพอดีพองามพี่น้องให้อ่า คันเพิ่นติดต่อมาหาลุงก่อนนี่จักสี่ห้ามื้อก็คือสิได้ อ่าข้างๆน้องพามีเลยพี่น้องแต่ว่าเนาะ ถ้าได้อยู่แถวนี้ มันก็สิวุ่นวายพี่น้องเรื่องที่ดงที่ดินกับยูทูบเบอร์เอ่อช่องใหม่ๆที่เพิ่นเข้ามา อ่าหวังผลประโยชน์หรือว่ามาจังไดเฮาก็บ่ฮู้พี่น้องแต่ว่าเฮาก็หนีเพิ่นบ่รอดเพราะว่า อ่าเฮาคือลุงไปเจาะเขตใดหรือว่าทีมงานของลุงนี่ไปเจาะเขตใดเพิ่นก็ตามไปทุกเขตพี่น้องพี่น้อง แต่ให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งพี่น้องว่าว่า อ่าเพิ่นมานี่มันมัน มันมาในฐานะหยังเนาะพี่น้องเพิ่นมา อ่าเพื่อผลประโยชน์ของเพิ่นหรือว่าเพิ่นมาอยากเอ่อ อ่าตั้งใจเอ่อเฮ็ด สายบุญจริงบ่หรือว่าแนวใดตามแต่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ อ่าอ่าก็คือพี่คือน้องเห็นเนาะก็ อ่าถ้าชุมนุมได้เข้าไปคลิปใดแล้วก็ไปเปิดคลิปหรือว่าไปเจาะไป อ่าช่วยเหลือน้องเพิ่นแหละส่วนหลายก็ สิมีอ่าช่องใหม่ๆหรือว่า อ่า YouTube ใหม่ๆเข้าไปวุ่นวายพี่น้องก็คือว่าแหละไปอ่า อ่าไป ตามกระแส คือไปเอาวิวนั่นแหละพี่น้องว่าง่ายๆซะ ก็เอ่อให้ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าว่าว่า ตอนนี้อ่าตอนลุงใช้ได้ถือสิดินให้น้องว่าน้องเพิ่นก็ยังสิมาไผก็สิยัง อ่าอ่าบ่เห็น คุณค่าของตัวน้องเพิ่นแหละพี่น้องก็ อ่าคือว่า อ่าจังไดน่ะ ก็อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งว่าตอนที่ยังบ่มีที่ดงที่ดิน อ่าเพิ่นก็ทายน้องเรื่อยบ่หรือว่าเพิ่นได้ อ่าความช่วยเหลือน้องน้องหยังมาบ่พี่น้องอันนี้ก็ต้อง
เอาเนาะทุกคน อ่าพังไปคร่าวๆแล้วเนาะ ก็จะมาเว้าเนาะบัดนี้ มาเว้าให้ทุกคนได้ฟังเนาะ ความหมายแล้วว่าว่าช่องน้อยๆเนาะ ช่องน้อยๆก็รวมถึงช่องข่อยข่อยก็เคยได้ไปถ่ายบอนที่ละเว้าเนาะ แล้วว่าว่าหวังผลประโยชน์ ช่องน้อยๆนะหวังหวังผลประโยชน์ จากอ่าบอนที่ไปถ่ายทำมาเนาะแล้วว่าก็กระแสชุมชุมเพิ่นไปเนาะชุมเล่าไปเพราะว่าเพิ่นนี่ เพิ่นว่าเพิ่นน่ะช่องใหญ่เนาะว่าซั่นซะ เอาตัวชีสิมาเว้าเนาะ ถ้าคิดอ่า ในด้านดีเนาะ ช่องน้อยช่องน้อยไปถ่ายกะ ถ้าหากว่าเจ้า ผู้ที่เว้านี่เนาะผู้นี้เว้าผู้ที่เว้าในคลิปนี่ถ้าจะเจ้าใจบุญแท้ช่องน้อยไปไปถ่ายถ้าเจ้าคิดในในด้านบวกเนาะก็หลายคนก็ได้คล้ายๆได้เป็นนักข่าวเป็นหลายช่องเป็นสะพานบุญ หลายช่องแห่ง ผู้ใหญ่ทั่วโลกแห่งได้เห็นว่าว่าง่ายๆผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีผู้จะอาช่วยเรือ แต่ละคนอ่ะนะเพราะว่าทุกคนล้วนอยากอา ล้วนอยากเป็นสะพานบุญเบิดล้วนอยากมีโอกาสเนาะแต่ว่าช่องน้อยๆนะยังบ่มีโอกาสย้อนหยังย้อนว่าเขาบ่มีผู้ใหญ่นะ ผลักดันหรือว่าซอยเขา หรือว่าผลักดันให้ช่องเขานะผ่านไว้หรือว่าดังไว้เนาะ ย้อนแนวนั้น เขาจังอ่า อันเออที่ตุชิตว่ากะถ้าคิดไปในด้านที่บวกกันมันก็ดีเนาะถ้ามีคนไปไทยไทยผู้ที่ยากจนผู้นั้นนะหลายๆนะแต่เราเราเราว่าว่า เราว่าว่าช่องน้อยนะไปเกาะกระแสเราเนาะ แมน ความจริงเกาะกระแส เกาะเพื่อหยังกะอยากได้ยอดวิว อยากได้ยอดวิวหลายๆคือช่องช่องใหญ่แหละ จุดประสงค์เดียวกัน เป้าหมายเดียวกันเนาะ แต่แต่เราว่าว่าอันนี้นะเราเราเราว่าว่าเราเป็นสายบุญเนาะ ถ้าสายบุญแท้เป็นหยังเฮาบ่มี น้ำใจหรือว่าจิตใจเอื้อเพื่อเพื่อแผ่ต่อกันเนาะ ถ้าเห็นช่องน้อยไปกะ ถ้าว่าเจ้าบ่มักกะเจ้าก็บ่ต้องเว้านำบ่ต้องเว้าพาดพิงบ่ต้องหยังเชยอยู่เนาะถ้าว่า ถ้าว่าเจ้าบ่มักเจ้าบ่อยากให้ช่องน้อยไปท้ายก็บ่จำเป็นต้องแสดงอาการออกมาแบบนั้นเนาะบ่ต้องเว้าแบบนั้นเพราะว่า มันบ่ได้มีกฎหมายออกมาห้ามว่า มีแต่เจ้าถ่ายได้ผู้เดียวเนาะเพราะว่า กฎหมายบ่มีเนาะเพิ่นบ่ได้ออกมาออกมากฎหมายว่าคนอื่นห้ามถ่ายถ่ายได้แต่แต่เจ้าผู้เดียวอะนะและอีกอย่างผู้เกี่ยวผู้ที่ไปถ่ายนะเจ้าของเฮือนหรือว่าผู้ที่ยากจนนะเขาก็บ่ได้ห้ามเนาะเขาก็บ่ได้ห้ามไปว่าเออบ่ให้ถ่ายเด้อมีแต่ผู้นี้มาถ่ายได้จังซี่ก็เขาก็บ่ได้ห้ามเด้เพราะว่าแต่ละคนจังเข้าไปเนาะอีกอย่างเข้าไปก็ช่องน้อยก็เขาก็เขาก็ไปตามมา แห้งของเขาตามเงินที่เขามีเนาะเขาก็ซื้อเล็กๆน้อยๆไปให้กะ ไปไปฝากเนาะ กับเพราะว่ามันจังบ่เบิ่งบ่ขี้ได้เพราะว่าช่องน้อยก็ยังบ่มีทุนหลายยังบ่มีรายได้แต่เขาก็ช่วยได้แต่ซ้ำนั่นแต่เขาก็ แต่เขาก็อยากอ่ามีเขาเอิ้นอหย่างจิตจิตใจที่ว่าเขาอยากเฮ็ดสายบุญเนาะ อะนะเขาอยากเฮ็ดสายบุญว่าซั่นซะ กับอีกอย่างเนาะ ถ้าเจ้าว่าสายบุญหรือว่าใจบุญแท้เนาะ เจ้าเจ้าเจ้าจะบ่พลาดพาดพิงถึงช่องน้อยแบบนั้นเนาะเจ้าจะ สาสายบุญหรือว่าใจบุญแท้เจ้าจะมีจิตใจที่เอื้อเพื่อเพื่อแผ่ให้ช่องน้อยแล้วก็ เจ้าจะมีคำแนะนำให้ช่องน้อยเนาะจะบ่ บ่ดูถูกเขาว่าซั่นซะซ้ำดูถูกเนาะว่าไงข่อยก็ช่องน้อยช่องหนึ่ง ข่อยก็เลยออกมาเว้าข่อยว่าสิบอกมาเว้าแหละแต่ว่าช่องเทื่อแล้วเนาะที่เราเว้าพาดพิงมาถึงช่องน้อยหั้นนะ ก็อีกอย่างเนาะ เล่ากะ เจ้านี้บ่ได้เริ่มต้นมาจากช่องน้อยบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าเจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ด YouTube แหละ YouTube มันให้เจ้าเป็นช่องใหญ่เลยบ่หรือว่าแนวใดเนาะ ข่อยก็บ่เข้าใจเนาะแต่ข่อยได้เข้าเข้าไปอ่านแล้ว ในคลิปนี้ที่เราโพสต์ไปเนาะคอมเมนต์เนาะมีมีอ่า มี เอฟ ซี คนหนึ่งเนาะ เอฟ ซี ของเราหรือว่าอาจจะบ่แม่นแต่เขาเข้าไปเบิ่งแล้วเขาคอมเมนต์เขาว่า คือคอมเมนต์แบบนี้เนาะ คือคอมเมนต์แบบนี้เพราะว่าตอนนั้นมันสิเสื่อมเสื่อมเสียถึงทีมงานได และและเราได้ตอบคอมเมนต์กลับคืนเนาะเราตอบว่า อ่าเราได้ปรึกษากับทีมงานมาหลายเทื่อแล้วก่อนเราจะออกมาเว้า พาดพิงถึงช่องน้อยๆนะ มันแม่นมันแม่นบ่ค่อยวะเนาะ คือความหมายคือทีมงานเนาะทีมงานนี่คือไผ ขออ่านอนุญาตขออนุญาตอ่าเอ่ยชื่อเนาะ บ่เตียงทองเนาะกับคนบ้านเดียวกันเนาะว่าไง เพิ่นบ่มีนิสัยนั่นนี่เนาะแต่เพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube มา คนติดตามเพิ่นน่ะ สี่ห้า แสนคนเนาะ และเพิ่นผู้เป็นผู้ว่าง่ายผู้ ปั้นเจ้าหรือว่าผู้ดันให้เจ้า ได้ เครดิตดีได้มีผู้ติดตามหลายๆนี่เจ้าบ่ย้านเพิ่นเสื่อมเสียบ่ชื่อเสียง เพราะว่า ถ้าเจ้ายังเป็นนิสัยแบบนี้ต่อไปนะ เอฟ ซี หรือว่า YouTube ผู้ที่เฮ็ดช่อง YouTube ช่องน้อยๆนะเขาจะคิดว่า บ่าวเตียงเป็นคนบอกให้เจ้าเว้าเด้ถ้าเจ้ายังเว้าในนี้ต่อไปนะอันนี้ก็ ออกมาตักเตือนเนาะออกมาตักเตือนหรือว่า เว้าอยากให้ให้เข้าใจนำกันเพราะว่าคนบ้านเดียวกันอยู่แล้ว คนบ้านโคกเนาะ ในบ้านโคกหลายๆคนเนาะเฮ็ดช่อง YouTube ช่องเพราะว่าช่องน้อยๆหลายแต่ว่าช่องใหญ่หลักๆน่ะแม่นช่องช่องบ่าวเตียงเนาะ ถ้าถ้าเพิ่นอยากผลักดันไผเนาะ ถ้าเพิ่นอยากผลักดันไผแม่นช่องนั้นดังแน่นอนเนาะ คือช่องนี้เนาะช่องช่องผู้ที่มาพาดพิงถึงช่องน้อยๆหลายๆช่องนี่แหละเจ้าก็ถ้าบ่มีบ่าวเตียงทองนะเจ้าบ่ยืนอยู่จุดนี้ได้ดอกค่อยว่า แท้เจ้าก็ยังสิเป็นช่องน้อยๆเผลอๆคนติดตามเจ้ายังบ่ฮอดพันคนซ้ำ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเปลี่ยนได้ก็ควรเปลี่ยนเนาะเพื่อหยัง เพื่อตัวเจ้าเองแล้วก็เพื่อ ทีมงานเพื่อบ่เตียงทองผู้ที่ปั้นเจ้าแหละเพราะว่ามันสิอหย่างเขาเอ่ยหยังว่า เสียเสื่อมเสียชื่อเสียงของเพิ่น นะ เนาะ แล้วก็ ช่องน้อยคือกันเนาะฝากถึงช่องน้อยคือกันเนาะบ่แม่นว่าที่ ว่า อันอธิบายแต่ช่องใหญ่เนาะช่องน้อยเฮาคือกันเนาะ ถ้าเฮาไปพ้อกันเนาะอ่าข้อยก็ได้ยินคำบอกมาหลายๆเทื่อว่าเออพ้อช่องใหญ่แหละ ช่องใหญ่บ่มักเว้านำจังซั่นจังซี่บ่เว้าเนาะอะนะ มันเป็นสิทธิของส่วนบุคคล อะนะ เฮาอยากเว้านำไผก็เว้าเฮาบ่อยากเว้าก็นำไผก็ได้ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเฮาแต่แต่เฮาก็บ่ควรสิจะไปเว้าว่าเออ ขี้คุยเนาะดังแล้วยิงบ่เว้านำไผซั่นซี่บ่เพราะว่าการที่เฮาจะเว้านำไผหรือบ่เว้าก็มันเป็นสิทธิของของเฮาและอีกอย่างบางเทื่ออ่าเฮาก็ต้องคิดเฮาไปพ้อเพิ่นเฮาไปพ้อบางมื้อพ้อกันในอารมณ์ที่ว่าเออมื้อมื้อนั้นมีเรื่องให้คิดก็มีเฮาเว้าเฮาถามหมู่ก็เลยบ่ตอบเฮาต้องคิดแบบนั้นเนาะบ่แม่นว่า เฮาถามเขาบ่ถามเฮาเฮาบ่ถามเขาแล้วก็ว่าขี้คุยมันบ่แม่นแบบแบบนั้นเนาะและก็อยากฝาก ทุกคนแหละก็โดยเฉพาะผู้ที่ยังเว้าให้ช่องน้อยนี่แหละให้ถอยออกมาคนละก้าวดีกว่าเนาะค่อยว่า อันนะ อยากให้หยุดซะเกี่ยวกับอาเว้าพาดพิงถึงช่องน้อยจังซั่นจังซี่มันมันบ่เป็นผลดีต่อเจ้าดอก อีกอย่างก็ คนบ้านเดียวกันเนาะจังออกมาเว้าแล้วข่อยก็ช่องน้อยผู้หนึงหั้นนะ เนาะ เอาเนาะมีซ้ำนี่แหละผิดหรือถูกข่อยออกมาเว้าก็ให้คอมเมนต์หน่อยเด้อก็ขอบใจหลายๆเนาะทุกคน ขอบใจใน หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเนาะที่ติดตามตุชิตเนาะก็บ่ได้อยากออกมาเว้ามันดอกแต่ว่า ส่วนหลายไผก็บ่อยากกล้าเว้าเนาะสิบ่กล้าเว้าเพราะว่าทีมงานเพิ่นนี่เป็นทีมงานใหญ่ว่าซั่นซะ มีคนติดตามนี่หลายเนาะ สี่ห้า แสนคนเพราะว่า ผู้ที่เว้านี่นี่แม่นดังมาย้อนบ่าวเตียงทองเนาะเว้าตรงๆโลดบ่เว้าอ้อมค้อมเนาะ ดังมาจากบ่าวเตียงทองแต่บ่าวเตียงทองนี่ข่อยเชื่อว่านิสัยดีเนาะเพราะว่าอยู่ต่อหน้ากันนี่คือเรามาสีเข่าอยู่เฮือนข่อยเนาะ มาสีเข่าอยู่เฮือนตุชิตนี่ เราจะอ่ามาโอ้ลมเนาะลมน้ำกรรมกรบางเทื่อเราก็เอาเงินให้เนาะเราเอาเงินให้กรรมกรข่อยนี่ ผู้สีเข่านะ ให้ตลอดเนาะว่าง่ายๆแต่ช่วงนี้แหละเพิ่นให้แต่พอเพิ่นมาสีเพราะว่าเพิ่นมีเวียกหลายเพิ่นบ่ได้มาเนาะ แต่ก่อนเพิ่นมาสีเองตลอดเนาะเพราะฉะนั้นเขา เชื่อว่า ข่อย ว่าบ่แม่นดอกเบาเตียงบอกให้เว้าน่าจะ เป็นส่วนบุคคลเองเนาะที่ออกมาเว้าเองเนาะเพราะว่า เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนซะเนาะอยากให้เศร้าเป็นนิสัยแบบนี้เนาะเพราะว่ามันจะ มันจะเป็นการดีต่อตัวเจ้าเนาะข่อยว่าเอาเอาผลงานดีกว่าเอาผลงานที่เจ้าสำเร็จนะคือเดี๋ยวนี้นะที่เบาเตียงปั้นปั้นให้เจ้าดังนะแต่ให้เจ้าดังต่อไปให้เจ้า เฮ็ดความดีสายบุญต่อไปนะดีกว่า หนะเจ้าเอาความสำเร็จนะดีกว่ามาถ้าว่าเจ้าอยากอยากดูถูกช่องน้อยนะเอาความสำเร็จเจ้านะดูถูกดีกว่าเจ้าบ่ต้องเอาคำว่าเจ้าหนะ คอยว่านะเนาะเอา จังใดก็ ออกมาอ่าให้กำลังใจเด้อนะใดก็ สุดท้ายท้ายสุดก็ให้กำลังใจอ่า บ่ว่าช่องน้อยช่องใหญ่เนาะก็ให้เฮ็ดดีต่อไปเนาะทำดีต่อไปนั่นแหละ ก็ เฮ็ดหน้าที่ของตัวเองดีกว่าเนาะ ต่างคนต่างเฮ็ดหน้าที่ของตัวเองบ่เว้าใส่กันดีกว่าเนาะมันจะเป็นการดีที่สุดเนาะตุชิตว่าเนาะเอาแล้วก็อีกเรื่องเนาะตุชิตจะเว้าจะฝากถึงเนาะ คำว่าอุดมการณ์และก็เป้าหมายนะ เจ้าต้องเข้าใจเนาะ อุดมการณ์คือหยังคือนี่แหละ คือเฮ็ดช่อง YouTube สายบุญ สายบุญคืออุดมการณ์อุดมการณ์คือสายบุญนะนะคือ คือเจ้าอยากเฮ็ดบุญอยากซอย ผู้ที่ยากไร้ที่ด้อยโอกาสที่ทุกข์ยากเนาะสายบุญก็เอิ้นนะอุดมการณ์เป้าหมายคือหยังก็คืออยากได้ยอดวิวหลายๆแล้วก็ผู้ติดตามหลายๆอยากการได้เงินหลายๆนั่นแหละคือเป้าหมาย แล้วก็บ่ว่าช่องน้อยช่องใหญ่อุดมการณ์กับเป้าหมายนะอันเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าเว้าใส่กันดีกว่าซ้ำว่าเว้าใส่ตัวเองฮะนะ ฝากให้คิดเนาะทุกคนเนาะ อาลี เอา สุดท้ายท้ายสุดกะ อยากให้กำลังใจเนาะช่องน้อยเนาะ ถึงว่าเขายังบ่มีกะให้อดทนต่อไปเนาะเพราะว่าเห็นหลายๆช่องเนาะก็ขี่รถจักรไปตากแดดตากลมช่วงนี้อีกก็ย้ำพลอีก ขี่รถตากฝนอีกไปนี่โอ้ย เมื่อยแต่ กับเพื่อใจมากเนาะแล้วก็อุดมการณ์กับเพื่อเป้าหมายนี่แหละเอาผู้ใดยังบ่ผ่านก็ อยากให้สู้ต่อไปเนาะอย่าเพิ่งท้อเนาะอย่าเพิ่งท้อเอาคำดูถูกเนาะของคนอื่นนะมาเป็นแรงผลักดันเนาะเอา แล้วก็ ฝากถึงช่องใหญ่ให้กันเนาะให้กำลังใจให้กันเนาะเอาก็ เห็นช่องใหญ่หลายๆช่องก็ เป็นสายบุญก็ถือว่าดีหลายเนาะเป็นแบบอย่างที่ดีที่ดีหลายให้ช่องน้อยเนาะช่องใหญ่หลายๆช่องเนาะแต่ มันมาผิดพลาดน้ำมาช่องช่องเดียวนี่แหละเนาะที่ว่ามันเกิดมีการ เว้าใส่กันเว้าไปเว้ามาเนาะเอา อะไรก็ช่องใหญ่ก็ ขอให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้ช่องน้อยต่อไปเด้ออะไรก็ให้กำลังใจต่อไปเนาะเอาตุชิตก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีเนาะทุกคน แวบแวบ